สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกๆคน โอ้ย ฝนตกค่อยๆนึง อุตส่าห์คุยว่าฝนตกแฮงบอกหมู่เนาะ <laughs> หมู่เพิ่นอั่นไลฟ์สดเนาะฝนตกบึ้มๆนะทางนี้ก็บอกว่าฝนตกว่าซั่น <laughs> ตกพอน้อยๆนี่โอ้ยพอดีหลายนี่มื้อนี้สิมาปลูกผัก สามสามผัก ผักเกิดบ่บ่ค่อยดี ที่นี่ทั้งทั้งเพิ่นเฮ็ดนาเนาะสามข้าวทางนี้สามผัก <laughs> โอ้ย ทางนี้สามผักเด้อพี่น้อง พอดีมืดครึ้ม ก็เลยฟ้าวมามาเอ่อ เอาผักมาปลูก ผักก็ต้นบ่ทันได้ใหญ่ส่ำนี้ล่ะพอดีเนาะ มื้อนี้สามผักพี่น้อง <laughs> ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเนาะ ปลูกบ่หลายดอกปลูก แบบว่าปลูก อย่างละนิดละหน่อย กินเรื่อยๆบ่ได้ซื้อเนาะ แบบผักปลูก ปลูกผักบ่ให้ขาด เพิ่นบอกให้ซื้อกินเถอะว่ะ อุ้ย มันบ่แม่นเด้พี่น้อง ถ้าปลูกนี่ได้กินหลายได้กินอิ่มกินหนำสำราญเนาะ เข้าสวนก็แม่นโลดผัก ปลูกผักไว้กิน แต่มื้อนี้สามผัก บ่แม่นสามข้าว มื้อนี้สามผักเด้อพี่น้อง บ่แม่นสามข้าว ผักกำลังงาม ต้นส่ำนี้กินสามต้นคำ เห็นหม้องนี้ว่างก็เลยเอามาสาม เอามาสามนำ กินนำ ปลูกผักไว้กิน เวลาพี่น้องมาก็ได้เก็บฝากเนาะพี่น้องเนาะ คนอยู่บ้านก็กินผักเก่ง ส่ำนี้ถ้าถ้าส่ำนี้นี่ถ้าถ้าแตกกอแตกหยังแล้วนี่ ถ้ากินน่ะบ่ถึงสามมื้อนะพี่น้อง แต่ว่าจิปลูกไว้เรื่อยๆ อันนี้กำลังกำลังงามแล้วก็จิปลูกหว่านเม็ดแล้วก็จิอั่น ปลูกไปเรื่อยๆก็จิบ่ให้ขาด ค่อยบ่ได้จะได้กินผักตลอดปีเนาะ ปลูกผักด้วยกัน สามผักสามผัก พอสามเสร็จแล้วก็จิไปปลูกแตงไทย ขุดหลุมไว้แล้ว แต่ยังบ่ได้ไปปลูกเลย เมื่อวานนี่ปลูกค่ำโพด ปลูกบ่หมด เมื่อวานนี่ปลูกแตงไทย แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทำงานก่อนพี่น้อง เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวจิเปียก อันนี้ก็พอรินๆนี่แหละ แต่ก็บ่รินแฮงเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ